สำหรับคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นมงกุฎสีดำนะชิ้นนี้เนี่ยเขานะคะจะมีการแจกค่ะในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ เวลาเนี่ยจะอยู่ในช่วงนะคะตอนตีสี่สิบห้านาทีค่ะ จนถึงตีสี่สามสิบห้านาทีนะคะ ส่วนจำนวนที่แจกนะคะ ทุกคนจะเป็นตามยอดไลค์ค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะเขาเนี่ยจะมีการแจกนะคะประมาณ สองพันห้าร้อย ชิ้นค่ะ จนถึง สามพันหนึ่งร้อย ชิ้นด้วยกันนะคะทุกคน ส่วนลิงก์ไอเทมเนี่ยเขาจะมีการแจกใน Discord ค่ะ ก่อนเวลาแจกจริงนะคะไม่นานค่ะใน Free Limited ค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับชิ้นที่สองนะคะจะเป็นมงกุฎสีชมพูค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะทางเจ้าของเนี่ยเขานะคะได้โพสต์ค่ะว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตามเขานะคะใน Twitter เนี่ยครบทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย คนนะคะเขาเนี่ยก็จะมีการแจกมงกุฎสีชมพูอันนี้ค่ะจำนวน ห้าพัน ชิ้นนะคะในวันอาทิตย์ค่ะที่ สอง กรกฎาคมนี้นะคะตอนเวลาตีห้าค่ะ ซึ่งลิงก์ไอเทมนะคะจะแจกเนี่ยก่อนเวลาแจกจริงนะคะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ สามารถไปติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่สงสัยค่ะว่าการรับไอเทม LIMITED UGC นะคะผ่านลิงก์เนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยดูวิธีการแก้ทางบอทนะคะ ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์เนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ